สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมต้นวัชรินทร์ชาลีครับ คุณผู้ชมเคยสงสัยเหมือนผมไหมครับว่า ทำไมประเทศไทยของเราถึงต้องมีองค์กรที่ชื่อว่ากสทช.ครับวันนี้เราจะไปหาคำตอบกันครับกสทช.เป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ เข้ามาช่วยปฏิรูปสื่อช่วยกระจายความเป็นเจ้าของคลื่นความถี่นะครับ ไปสู่ผู้ประกอบกิจการเนื่องจากในอดีตนะครับ ผู้ประกอบกิจการก็จะเป็นรัฐบาลเท่านั้นนะครับตอนนี้ก็จะเป็นผู้ประกอบกิจการรายใหม่นะครับรวมถึงควบคุมเนื้อหาเพื่อให้เกิดประโยชน์กับผู้ชมนั่นเองครับ โดยสรุปกสทช.ทำหน้าที่ในการจัดสรรคลื่นความถี่กำกับดูแลการประกอบกิจการวิทยุโทรทัศน์ และร่วมกันพัฒนานั่นเองครับ เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมบ้านเราถึงต้องมีกสทช.ครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ